วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ กับคลิปมหากาพย์ที่ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตกัน วันนี้นะคะง่ายนิดเดียวเลย ลองคิดถึงถ้าเกิดว่าอารมณ์และความรู้สึกของเรา คือแม่เหล็ก นะคะ แม่เหล็กเขาจะดึงดูดอะไรคะ ก็คือดึงดูดเหล็กด้วยกัน วันนี้ถ้าอารมณ์ของเรานะคะ อารมณ์และความรู้สึกของเราเป็นแบบไหน เราก็จะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เราคิดถึงเรื่องราวแบบไหน เรื่องราวนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้ง่ายมากค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะ มีเรื่องราวที่ดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้พี่ทิพย์บอกแล้ว เราถ้าอารมณ์และความรู้สึกของเราเป็น แม่เหล็ก นะคะสำคัญมาก เราต้องการเรื่องราวที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ต้องการเรื่องราวที่ดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเราฉะนั้นวันนี้ เราต้องเป็นแม่เหล็กที่ดีเป็นแม่เหล็กที่ ส่งแต่เรื่องราวที่ดีๆออกไปคิดถึงแต่เรื่องราวที่ดีๆเสพเรื่องราวที่ดีๆเสพข่าวที่ดีๆเราต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็ไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำกันอย่างไร นะคะวันนี้มันง่ายมากกับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ถ้าทุกคนได้ทำตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สอง พี่ทิพย์คิดว่าทุกคนเริ่มที่จะมีความสุขเริ่มที่จะเปลี่ยนแนวความคิดของตัวเองแล้ว นะคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราให้เราคิดในมุมบวกให้ได้ คิดในแง่มุมที่จะทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้ นะคะวันนี้ใครที่ชอบจับกลุ่มนินทา นะคะเราก็นั่นแหละคนอื่นก็ก็จะจับกลุ่มนินทาเราเช่นเดียวกันนะคะวันนี้อารมณ์และความรู้สึกของเราสำคัญมาก เพราะมันคือแม่เหล็กดึงดูดเรื่องราวที่เราคิดถึงอยู่ อารมณ์เราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามานะคะวันนี้ง่ายนิดเดียวค่ะถ้าเราต้องการเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นกับเราเราจง คิดถึงแต่เรื่องราวที่ดีๆทำตัวเองให้มีความสุขอารมณ์เบิกบานอะไรเข้ามาในชีวิตของเราพี่ทิพย์บอกแล้วคือให้เราฝึก มองในด้านดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาเรานะคะ มันจะอาจจะเป็นบททดสอบให้เราว่าเราสามารถก้าวผ่าน มันไปได้ไหม ถ้าเราสามารถก้าวผ่านได้นะคะชีวิตของเราก็จะเจอทางออกแน่นอน ฉะนั้นวันนี้เราจงทำตัวเองให้เป็นคนที่มีอารมณ์ที่ดีคิด